สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับหายไปหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับย้อนหลังนะครับวันนี้เช่นเคยครับอัดแน่นด้วยเนื้อหาและสาระนะครับกับ Seed Channel นะครับวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอนุสิทธิบัตรการพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรสู่เป้าหมายการแพทย์และเศรษฐกิจชาติโอ้โหเป็นหัวเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับต้นปีนี้เลยนะครับที่เราจะพูดถึงว่าอนุสิทธิบัตรตัวนี้นะครับที่ได้มานะครับของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราจะดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้นะครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเช่นเคยนะครับท่านเภสัชกรหญิงธีราธรสังหร่ายนะครับเภสัชกรปฏิบัติการนะครับกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเภสัชลูกศรเรามาเจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็อัดแน่นเช่นเคยเลยนวัตกรรมอะไรของคุณเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องสิทธิบัตรที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ตัวนี้นะครับเอาละครับมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกันต่อจากนี้นะครับเอาละครับคนบางท่านสงสัยท่านที่เพิ่งเข้ามาดูรายการเราก็มีหลายท่านเช่นกันหลังต่อจากนี้นะครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากจะทราบว่าภารกิจนะครับและก็บทบาทของกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรดำเนินการเกี่ยวกับอย่างไรครับที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ปัจจุบันกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเราอะนะคะก็จะมีหน้าที่ตามกฎแบ่งกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการวิจัยวิเคราะห์พัฒนานะคะ และการตรวจสอบนะคะ รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาและสมุนไพรค่ะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เองอะค่ะจะหมายรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนากระบวนการสกัดนะคะ และเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยารูปแบบนะคะ
อืม ครับ
ที่มีความเหมาะสมในการให้บริการนะคะ กับสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนค่ะ
รูปแบบการพัฒนาที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้
ค่ะ
คือดำเนินการโดยกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นเป็นอะไรบ้างครับขอแนะนำได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างที่ที่เราได้ได้ผลิตมาแล้วโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้
ได้ ได้เลยค่ะ
ครับ
ก็จะมีในระยะแรกๆนะคะ เราก็จะมีสามตัวแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวตำรับยาทาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนัง
ครับ อืม
คือฟังชื่อแล้วอาจจะดูรู้สึกว่ามันหนักนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ก็จะใช้ในเรื่องของการทาค่ะบริเวณผิวหนังในอย่างในเรื่องของอาการจากโรคสะเก็ดเงินนะคะหรือผิวหนังอักเสบค่ะ
อืม ครับ อืม
ส่วนตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นตำรับยาสุขไสยาสค่ะ ตรงนี้เองอะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นตำรับยาที่ช่วยในเรื่องของอาการนอนหลับค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวชา
ที่มีตำรับกัญชาใช่ไหมครับสุขไสยญาติเราก็คุ้นเคยกันดีนะครับออกเกี่ยวกับเรื่องกัญชาอันนี้เราก็ผลิตที่กองพัฒนายาแผนไทย
ที่มีกัญชาปรุงผสมด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอ่าครับและอีกตัวนึงครับที่อยากแนะนำ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชากัญชานะคะ
ชากัญชาอืม
ใช่ค่ะ ปกติเราอาจจะนึกว่าชากัญชาก็คือเราจะเห็นกัญชาแล้วก็ทานแต่เราบอกว่าเราเป็นกรมการแพทย์แผนไทยค่ะเราเลยจับในเรื่องขององค์ความรู้ทางแผนไทยนะคะในการนำเกสรนะคะและดอกไม้ห้าชนิดค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มารวมกันนะคะเพื่อให้มีสรรพคุณในการผ่อนคลายและนอนหลับไปในทางเดียวกันค่ะ
อืม อืม อันนี้ใช้ได้ปลอดภัยเลยเราผ่านงานวิจัยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ คุณเภสัชลูกศรครับ ต้องถามนิดนึงว่า อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งที่เราออกแบบกันเองด้วยตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับที่ผ่านมาไปออกบูธออกอะไรมาที่เราเห็นกันตามสื่อมวลชนต่างๆ ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะอย่างเราต้องบอกก่อนว่าในบริบทอะค่ะที่เราไปออกบูธนะคะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยในช่วงปีแรกๆตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยคนจะยังไม่รู้จักกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรค่ะแต่ในช่วงระยะหลังๆนะคะตอนแรกเขาก็จะสับสนกับกับผู้ผลิตรายอื่นๆนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะรู้จักคำว่า
อืม ครับผม อืม ครับ
DTAM นะคะหรือกองพัฒนายาแผนไทยของเราค่ะว่า
โอ้โห ดีที เอ เอ็ม
ใช่ค่ะ
ที่ชื่อกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกตรงนี้
ใช่ค่ะ
และก็จะรู้จักกองพัฒนายาแผนไทยที่ผลิตสมุนไพรที่เอามาจำหน่ายตามตาให้กับเป็นต้นแบบเนาะต้นแบบให้กับผู้ประกอบการด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีนะครับ เอาละครับ เราเข้าประเด็นเลย
ค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เราก็ต้องมีสิทธิบัตรเช่นกันนะครับและอนุสิทธิบัตรกับการพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนเรื่องของอนุสิทธิบัตรนะคะกับการพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเนี่ยอนุสิทธิบัตรเขาจะเป็นการคุ้มครองการประดิษฐ์ค่ะ
ครับผม
ซึ่งในที่นี้จะรวมถึงตัวรูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะและกรรมวิธีการผลิตซึ่งการคุ้มครองเหล่านี้ค่ะจะเป็นการเปิดสิทธิ์ค่ะให้ทางผู้ทรงสิทธิ์นะคะในที่นี้ก็คือกรมการแพทย์แผนไทยของเรานะคะและก็ผู้ประดิษฐ์เนี่ยจะสามารถนำงานวิจัยตัวเหล่านี้ค่ะหรือการพัฒนา
อืม อืม ครับ
product เหล่านี้นะคะ
อืม
อนุญาตให้ผู้ผลิตนะคะหรือผู้เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการผลิตจำหน่ายทั้งในและนอกประเทศค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับผู้ทรงอนุสิทธิบัตรคือในนามกรมนั่นเองค่ะ
อ๋อ อันนี้คือว่ากรมดูแลโดยต้องถามนิดนึงว่าอนุสิทธิบัตรนี้ออกโดยหน่วยงานไหนนะครับ
ตัวอนุสิทธิบัตรนะคะจะออกโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของกรมเรา
ใช่ค่ะ
คนอื่นเอาไปใช้ไม่ได้
ก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากกรมก่อนค่ะ
อ๋อ อืม อันนี้ต้องถือว่าเป็น เป็น เป็นสิทธิ สิทธิประโยชน์ของกรมละ
ใช่ค่ะ
ที่ใครนำไปใช้ต้องขออนุญาต
ค่ะ
ครับ และที่เราทำอย่างไรเราถึงจะได้อนุสิทธิบัตรนี้มา เป็นแสดงการยืนยันที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะ โดยกระบวนการนะคะจริงๆรอบนี้ค่ะตัวแรกที่เราได้นะคะก็คือเป็นตำรับยาทาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนังชนิดครีมและกรรมวิธีการผลิตค่ะ
ครับ อืม ครับ
ในตัวนี้จริงๆต้องขอบคุณทางสกสวนะคะที่ให้งบประมาณร่วมกับกรมนะคะ
ครับผม อืม
ในการวิจัยครั้งนี้ค่ะปรากฏว่าเราก็ได้ทดลองนะคะในการพัฒนาว่าเราจะทำยังไงว่าตำรับยาเดิมอะค่ะตัวนี้จะเป็นตำรับยาจากอายุรเวทนะคะ
ครับผม
แต่ตำรับเขาบอกว่าให้เอาผงบดของใบกัญชาและผงขมิ้นชันผสมน้ำมันเมล็ดฝ้ายแล้วทาผิวหนัง
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงเราบอกว่าเอ้ยถ้าเราต้องทาเราต้องออกจากบ้านเนี่ยมันน่าจะเปื้อนเสื้อผ้า
อืม อา
และอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังได้นะคะเราก็เลยบอกว่าด้วย
ครับ
สรรพคุณของตำรับนี้ที่ดีอยู่แล้วแล้วก็มีมานานอยู่แล้วนะคะ
อืม
เราก็เลยพัฒนาการสกัดค่ะตัวเฟสของน้ำมันก็คือจะออกมาเป็นรูปสารสกัดแล้วเข้าตำรับยาครีมค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ feedback ที่เราให้บริการในเบื้องต้นนะคะผู้ป่วยเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะแล้วก็เพิ่มความร่วมมือในการใช้ยาด้วยค่ะ
ยังเปื้อนเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเปื้อนแล้วค่ะเพราะว่าตัวครีมจะไม่เหนอะค่ะแล้วก็จะไม่ติดสีเหลืองมาก
ไม่เปื้อนแล้ว เหรอครับ ผมถามเป็นความรู้นิดนึง
ค่ะ
พอทาเสร็จเนี่ยเขาจะดูดซึมเข้าไปทางผิวหนังเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้พอดูดซึมเข้าไปผิวหนังไม่มีการเปื้อเปื้อน
ค่ะ
คราบของสมุนไพรเหมือนเหมือนเดิมที่ผ่านๆมา
จะไม่ได้ติด ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือเป็นนวัตกรรมไหม
ถือเป็นนวัตกรรมรูปแบบหนึ่งค่ะซึ่งถามว่าทำไมถึงเข้าอนุสิทธิบัตรก็คือเป็นการพัฒนาการประดิษฐ์ให้มีประโยชน์การใช้สอยนำไปสู่การใช้ในระดับอุตสาหกรรม
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเข้า keyword ของ
เออ
อนุสิทธิบัตรค่ะ
เอาละในฐานะถ้าสมมุติเป็นผมเป็นผู้ประกอบการเนาะ
ค่ะ
ผมอยากจะนำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนที่สนใจ
ค่ะ
ซื้อใช้ต่อไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาต้องมาขอจากทางกรมการแพทย์แผนไทยไหม
ค่ะตัวนี้ตั้งแต่วันที่เรายื่นคำขอนะคะคือวันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าหกสี่ด้วยสูตรและกรรมวิธีการผลิตจะเป็นของกรมเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ผู้ประกอบการนะคะหรือหน่วยงานผลิตนะคะผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ต้องการนำสูตรไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะต้องทำหนังสือขอความอนุเคราะห์มาที่กรมนะคะและให้กรมพิจารณาในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและกระบวนการผลิตค่ะ
เออ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นอนุสิทธิบัตรตรงนี้ที่เราออกไปตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้และมีกี่ตัวครับเนี่ยที่ที่ได้ได้อนุสิทธิบัตรตรงนี้ไป
ถูกต้องค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะจะมีตัวที่ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะก็คือตัวเป็นต้องบอกว่าเป็นตัวแรกของกรมการแพทย์แผนไทยด้วยนะคะก็คือตำรับ
ครับ เออ ตัวแรกเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ค่ะตัวแรกเลย ก็จะเป็น
ต้องแสดงความยินดี
ตำรับยาทาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนังนะคะชนิดครีมแล้วก็จะมีตัวตำรับยาสุขไสยาชนิดออกฤทธิ์ที่ลำไส้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เราก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันแต่รอตัวอนุสิทธิบัตรเพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยที่เราต้องการกินยานี้เพื่อนอนหลับนะคะ
ครับผม อ๋อ อืม
แต่ในความเป็นจริงตัวนี้มีสมุนไพรลดร้อนเยอะมากอาจทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะ
ครับ อืม
รวมถึงคนที่มีแผลในกระเพาะอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยใช้เทคโนโลยีเภสัชกรรมในการเคลือบค่ะ
ครับผม
ทำให้ไปแตะตัวที่ลำไส้อันนี้จะลดอาการข้างเคียงจากการใช้ยาได้ค่ะ
อืม เออ ถ้าสำเร็จแล้วเราก็ขออนุสิทธิบัตรต่อ
ใช่ค่ะแล้วก็นำไปสู่การขึ้นทะเบียนแล้วก็จะให้บริการต่อไป
ตรงนี้ ครับอันนี้
ใช่ค่ะ
มีตัวอื่นๆต่อจากนี้อีกไหมที่เรากำลังจะทดลองทดสอบ หรือว่าจะขออนุสิทธิบัตรต่อไป
ค่ะ มีค่ะมีอีกหกตัวเลยนะคะเดี๋ยวแบบขออนุญาตนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ก็จะมีตัวตำรับเมตตาโอสถและการุณโอสถชนิดแคปซูลนิ่มนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีตัวแผ่นแปะค่ะตัวนี้จะเป็นแผ่นแปะเมต
ผมขออนุญาตนะครับ อันนี้คือแผ่นแปะใช่ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดเจน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
เป็นแผ่นแปะเมตตาโอสถค่ะชนิดออกฤทธิ์ทางกระแสเลือดค่ะ
เมตตาโอสถนี่เขาใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไรส่วนใหญ่ถ้าเราเราผลิตผ่านแล้วตรงนี้เรา
ค่ะ โดยปกติตัวตำรับยาเดิมเนี่ยเราจะใช้ในการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะคะ
อืม palliative care
ในผู้ป่วยที่ มีใช่ค่ะก็จะผู้ป่วยที่มีอาการปวดนะคะคลื่นไส้อาเจียนนะคะหรือเบื่ออาหารตรงนี้บอกว่าผู้ป่วยหลายรายที่ระดับ
อืม
palliative เนี่ยเขาอาจจะกลืนไม่ได้นะคะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเราพัฒนาในรูปแผ่นแปะออกฤทธิ์ทางกระแสเลือดตรงนี้จะลดปัญหาการกลืนไม่ได้ของผู้ป่วยค่ะ
ครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ถือว่าเขาก็ใช้ชีวิต
ได้ดีขึ้น
ได้ได้ดีขึ้นนะครับกินได้อะไรอย่างนี้ได้ก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
สำลิดผลตามที่กรมเราคาดหวังอะเนาะตรงนี้ครับและอะไรต่อครับ
ค่ะ ค่ะและตัวต่อมานะคะก็จะเป็นการเรื่องของการใช้ ลด zero waste นะคะในการผลิตยาของเราค่ะจะมีกากที่เหลือทิ้ง
อืม อืม
เราเลยบอกว่าเรานำกากที่เหลือทิ้งอะค่ะมาใช้แทนตัวกากกาแฟนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเอาเข้าสู่สครับนะคะซึ่งเราก็จะใช้สครับที่มีในเรื่องของสารสกัดต่างๆเช่นน้ำนมข้าวนะคะวิตามินอี
อืม ครับ
นะคะเกรฟซีนะคะเป็นต้นค่ะแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนะคะอย่างที่เราบอกว่าเรารู้จักยาทาชนิดครีมไปแล้วเมื่อกี้นี้
เออ อืม
แต่ยาทาริดสีดวงทวารหนักอย่างที่บอกว่าชื่อเขายังใช้เรื่องริดสีดวงและลดการอักเสบได้
อืม
เราเลยพัฒนาอยู่ในรูปแบบยาเหน็บด้วยค่ะ
ครับ
ยาเหน็บที่เราเคยเห็นนะคะก็จะอยู่ในรูปแบบกล่องนี้ค่ะ
เป็นยาเหน็บเลยโอ้ไปไกลเลยนะครับโอ้นี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
ตอนนี้ก็จะมีที่รอการพิจารณาอยู่ประมาณหกรายการตามตามที่เราเห็นตัวอย่าง
ครับ อืม
product ค่ะ
ก็คือตามนี้เลยที่กำลังรออยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกนานไหมครับกว่าจะสำเร็จตรงนี้
โดยปกติแล้วการขออนุสิทธิบัตรค่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ
อืม
ซึ่งใช้เวลาเป็นปีถึงสองปีขึ้นไป
อ๋ออันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ก็ไม่นานเนาะ
คิดว่าไม่นานค่ะ
ถือว่าตรงนี้ถ้าเราเข้าสิทธิบัตรแล้วเราก็ถือว่า เราก็ถือเป็นต้นแบบเนาะของการผลิตยาสมุนไพร
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ในภาครัฐเลยนะครับที่จะให้ประชาชนแล้ว
ใช่ค่ะ
ทางผู้ประกอบการเขาได้รับทราบหรือว่าเอาเป็นเป็นต้นแบบให้กับเขาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องถามว่าที่เราผลิตออกมาตรงนี้ครับเรามีการวิจัยอะไรยังไงบ้างเนี่ยพอเล่าให้ท่านประชาผู้ฟังได้รับทราบพอสังเขปในขั้นนึงครับครับ
ได้ค่ะ อย่างตัวถือว่าเป็นความโชคดีของกรมเราด้วยนะคะที่
ครับผม
กรมเรามีการทบทวนตำรับตำรายาค่ะซึ่งมีการใช้มาตั้งแต่ในสมัยอย่างเช่นบางตำรับเนี่ยจะมีการใช้ตั้งแต่สมเด็จสมัยสมเด็จพระนารายณ์เลย
อืม อืม
ซึ่งตำรับยาพวกนี้ค่ะก็อย่างช่วงปีหกสองนะคะหลายตำรับที่มีกัญชาปรุงผสมถูกนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะคะแต่พอคราวนี้ค่ะหลายตำรับก็มีตำรับที่มีอาการไม่พึงประสงค์หรือความไม่สะดวกในการใช้ยาเราเลยสามารถจับตรงนี้ค่ะมามาพัฒนารูปแบบยาค่ะให้มีความเหมาะสม
ครับ เออ
นะคะอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่กันอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ
ครับ ก็มีการคัดเลือกจากคณะกรรมการแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำเดินการวิจัยต่อแล้วก็เพื่อที่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และโรคปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าต้องขอปรบมือให้ดังๆนะกับกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะครับที่ดำเนินการตรงนี้ออกมาผมดูนะขณะนี้สิ่งที่น่าสนใจอันดับแรกเลยมองด้วยสายตานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แพคเกจจิ้งนะครับท่านผู้ชมครับแพคเกจจิ้งถือว่าสวยงามระดับหนึ่งเลยตรงนี้อันนี้เขาก็พัฒนาตลอดเนาะเกี่ยวกับเรื่องทั้งแพคเกจจิ้ง
ค่ะ
คุณค่าทางยานะครับรวมถึงสิ่งที่ว่าผลิตมาที่ทันสมัยและใช้ง่ายตรงนี้
ค่ะ
นะครับเอาละครับเภสัชลูกศร
ค่ะ
ประชาชนผู้ประกอบการนะครับ รวมถึง ประเทศชาติเนี่ยเราจะได้รับอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์กับอนุสิทธิบัตรฉบับนี้ครับ
ค่ะก็ตะกี้นี้นะคะอย่างที่ทางพี่เอกได้บอกแล้วว่างานตัวนี้ค่ะนอกจากการที่มีการใช้แต่เดิมแล้วก็ยังมีการนำมาศึกษาวิจัยนะคะในรูปแบบของบทหลอดทดลองและการใช้จริงนะคะตรงนี้เองค่ะถามว่าสิ่งที่ประชาชนเขาจะได้เลยนะคะคือเขาจะได้ รูปแบบยานะคะที่หลากหลายและสามารถลดอาการข้างเคียงนะคะจากการใช้ยารวมถึงเพิ่มความร่วมมือในการใช้ยา
ครับ อืม ครับ
ขณะเดียวกันบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็จะมีความมั่นใจนะคะในการสั่งจ่ายยารูปแบบใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเพราะเรามีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งค่ะในเรื่องของเศรษฐทางด้านเศรษฐกิจหรือผู้ประกอบการนะคะเหล่านี้ค่ะก็คืออย่างที่เราดำเนินการอยู่นะคะของกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรคือการให้คำปรึกษานะคะรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตด้วยค่ะตรงนี้เองผู้ประกอบการจะสามารถนำไปขยายในอุตสาหกรรมสมุนไพรนะคะให้มีความหลากหลายและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนประเทศนะคะในเรื่องของการวิจัยพัฒนาเหล่านี้ค่ะอย่างที่บอกว่าอนุสิทธิบัตรจะมีการเปิดเผยสิ่งประดิษฐ์นะคะ
อืม
ผู้วิจัยนักวิจัยนะคะหรือผู้ที่สนใจสามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายอะค่ะ
อืม
ในการต้นทุนในการศึกษาวิจัยได้ด้วยนะคะ
อืม คือกรมเรากรมแพทย์แผนไทยเราโดยกองพัฒนายาแผนไทย
ใช่ค่ะ
เราได้ศึกษาวิจัยให้แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นต้นแบบให้กับท่านแล้ว
ใช่ค่ะในเรื่องของคุณภาพนะคะตามข้อกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ค่ะ
นะครับ อืม ครับ อืม อันนั้นส่วนที่จะไปขยายต่อยังไง อันนี้อยู่ที่คุณละสำหรับผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และก็มีประโยชน์แต่ละกลุ่มโรคอาการได้อย่างมั่นใจ
ค่ะ
ตรงนี้อันนี้ก็คือผลผลสำลิดนะครับ
ค่ะ
รวมถึงประเทศชาติก็จะมีเงินเข้ามานะครับ ในกรณีที่เราออกไปจำหน่ายอนาคตถ้าเราไปขายต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้ ก็ถือว่านำเม็ดเงินเข้ากับประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ เอาละครับเภสัชลูกศรครับ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของท่านผู้ชมแฟนประจำรายการ Seed Channel นะครับ อยากจะฝากอะไรให้กับทุกท่านที่ดูเราอยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะก็โอกาสนี้นะคะก็อยากจะฝากว่าเดี๋ยวเรานะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ชมรายการนี้นะคะไปเยี่ยมชมนะคะงานมหกรรมสมุนไพรครั้งที่เท่าไหร่นะคะพี่
อืม ครั้งที่ยี่สิบครับ
ค่ะครั้งที่ยี่สิบนะคะซึ่งคราวนี้ค่ะกองพัฒนายาแผนไทยของเรานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาในปีนี้แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ
อืม เออ
ซึ่งจะนำไปให้บริการนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของกรมรับรองว่า
ครับ เปิดมาเปิดมาอย่างนี้ถือว่าคุณต้องจัดเต็มนะเนี่ย
เจ๋งมาก ตั้งแต่เต็มค่ะใช่ค่ะแต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ นวัตกรรมที่เราเห็นนี่ถือว่าส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในนั้นเราจะเห็นได้เยอะกว่านี้เลย
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เราไปชมนะครับ อย่าลืมนะครับ งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ เราไปดูกันได้เลยที่กองพัฒนายาแผนไทย รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆ ด้านสมุนไพรทั่วประเทศนะครับ จะมารวมกันนะครับ เอาละครับ เราติดตามกันตลอดนะครับ วันนี้นะครับ รายการ Seed Channel นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยาแผนไทยนะครับ เป็นยาที่มีคุณภาพ ขณะนี้ก็ พัฒนาไปก้าวไกลแล้วนะครับ อนาคตเราก็จะส่งออกต่างประเทศแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเภสัชลูกศรเป็นอย่างสูงนะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพตนเองนะครับ ช่วงนี้อากาศยังหนาวเย็นอยู่นะครับ ก็เจ็บป่วยคาใดก็ใช้ยาไทยก่อนไปพบแพทย์นะครับ ผมแล้วก็เภสัชลูกศรต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับ ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ